3ซะ
ครับ เออ
3
อ๋อ
เอ๊ะพอมันจะแสนมา02
ที่ว่า
ที่ตาบอกอะค่ะ
เห็นว่าออกจากของลับมันนี่02ที่มันลอยออกมาที่ว่ามันยังมันออกเลยครับ
อ๋อ
แต่ตั้งอาเขียนให้02นะ
อืม
ก็ตามตัวเก่ามันก็ออกตรงโพดเนาะ <laughs> ตัวเดียวฟอก
อืม
แต่เสียดายมันเข้าใจหน่อยเป็นเหล็กอันบอก
เท่านี้ก็ไม่ได้ในสองคน
แต่อยู่แถวตัวเมืองครับ บางเจ้ากับบรับบางเจ้ากับจ่ายน้อยเดียว
อืม
02
อืม
ตรงเป๊ะเลย
ตรงไปเพราะจะดังผมเขามาถามผมแซวอยู่ พอจะให้เลขเขาตรงแต่บูแล้วว่าให้รับหูรับตากันหรอ
แม่นครับนี่แหละที่ว่า
เจ้าของถูกบ่บ่ถูกว่ะ
นะ
แต่เลขตาแค่นี้
เออแค่นี้ได้เขาเลย
โอ้ยเหรอ
เดี๋ยวครับเบิ่งงวดนี้แหละครับ
น้ำเบิ้ง
<laughs> เพื่อสิเขาอีกเนาะ <laughs> อันนี้คือเลขของตามักนะครับ งวด ที่แล้วตัวนี้ อันนี้งวดที่แล้วที่ว่าตาเขียนไหนครับ865กับ02งวดนี้ครับนี่ ที่ตามัก01 03 486 อันนี้เลขตามัก01ตัวนี้บ่นี่นะใหญ่ๆนี่ ใบตึกเจียนี่10นี่
หลวงปู่เราเขียนตัวนี้แหละบ่เราบ่เคยเสียงเห็นเลขไทย
แต่ว่า10ออกแล้วได้ครับมันเหลือ01เนาะ
โอ้10ปัดกำเนิดบ่เคยได้ยินออกมานี่เนาะ คือหลวงปู่เนี่ยถ้าให้เลขชัดชัดชัดหลวงปู่บ่สบายเลย ให้เลขชัด
การถ้าให้เลขตรงๆปรับแล้ว
เราบ่สบาย
เราบ่สบายเลย
นี่ผมว่าให้เลขตรงผมบอกจังลูกสาว พากันโทรมาแซ่สามมาถามคืนนี้พอไปยังบ่ ตัวเลขเป็นยังบ่บ่ตัวดอก
แต่ว่าถ้าตาให้ ให้คือให้ แต่ถ้าบ่ซื้อก็คือตาบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ
486งามเลยนะ486 <laughs> เลข3ตัวเลย
เห็นว่าจะไหนเขาฮู้ว่าผมให้เลขต้องเขาคุยบอกแห้งเขามานำผมถามหลายคนละ
อันนี้งวดที่แล้ว 02 งวดนี้กับ01 03เลข3ตัว486อันนี้ตาขีดเส้นให้ครับ ลองพิจารณามันครับอาจจะเข้าอีกก็ได้ หางเดียวตัวเดียวเม็ดเดียว บ่ต้องกลับเลย งวดนี้บ่แน่ครับนี่
แต่03นั่นตามักแรงแม่นบ่คะ
ครับว่าจะเอาตัวนี้
อืมขีดเส้น
กลางมันตรง นะ จอเลย ซ้ำนี่แหละ เด็กมากตา อีกรอบนึงครับ หรือสิมา3ตัวเลยป่ะ103
เอาตัวใส่เอาที่ <laughs> เลือกเอาที่
<laughs> แต่ถ้าโยงไปโยงมาก็สิหลายตัวนะครับ เอา
โยมมันว่า
เอาตามนี้แหละ
ตามนี้ละ
สื่อตามนี้แหละ
ไปโยมมาหลาย
ผู้ใดมีโชคมีดวงก็ได้ถือ
แล้ว มา คือนักคิดอยู่ว่ามาหลานถือแล้วอ่ะ มันเป็นหลายหมู่เขามาถามหลายคนอยู่เขาว่าเอ๊ะ พุ่นหัวหูนอดอีนางอยู่กรุงเทพจะได้ยังหูเขาไล่ไปบ่เขาจะมาถามจบถามมาให้เลขตรงแต่ว่าบ่ต้องกลับบ่ต้องยัง เอาละพอเลยใส่ไปมันไป เขาจ่ายบาท20 50เพิ่มเลยเนาะ
แต่ว่ามีเจ้านี่แหละเขาจ่ายบาท20แต่แบบมีอีกเจ้าอื่นเขา บ่รับเลย เขาบ่รับเลย เลขวิ่งศูนย์นี่เขาบ่รับเลย ครับ มันเลขบ่หลายตัวเนาะเลขแค่ตัวเดียวพอ <laughs> บ่คิดว่าสิมาเลขเก่าเนาะตาเนาะ
นั่นล่ะ ผมก็บ่ถูกหรอกถือไปตัวที่ลองศูนย์บ่มักมันบ่มาหรอกว่าศูนย์ว่ะ
อันนี้ผู้ใดเป็นคนจุดครับตา
ผมเลยจุด
เอ้า เลขธูปแตกนี่ค่ะตา
อันทูปแต่มันไอ้กอนมันประชัดผมขอหลวงปู่ใหม่นี่จริงมันยังมัน7บ่7ยัง78หรือ74 7เนาะ มัน6หรือ8ข้างหลังตัวแตกมันแตกกำเนิดไม่เผารูปคันไว้784มันบ่หรือ764
784
ตรงนี้สองตัวชัดเลย ไปซื้อตัวนี้แหละ
อืม
ชัดดีตัวนี้ นี่แหละลองมึง ผมฝันละฝันว่าคนมาให้บุญอยู่นี้ เลยเขาจุดธูปหลวงปู่นั่นล่ะ เขาจุดธูปหลวงปู่เลยได้ที่นั่นล่ะ ว่าจะซื้ออยู่หรอกซื้อ แต่ดินว่าซื้อลอตเตอรี่ก็มาบ่วะ ผมถามหลายคน
อันนี้งวดที่แล้ว 02 งวดนี้ก็ 01 03 เลขสามตัว 486 อันนี้ตาขีดเส้นให้ครับ ลองพิจารณามันครับ อาจจะเข้าอีกก็ได้ หางเดียวตัวเดียวเม็ดเดียว บ่ต้องกลับเลย งวดนี้บ่แน่ครับนี่
แต่ 03 นั่นตามักแฮงแม่นบ่คะ
ครับ ว่าจะเอาตัวนี้
ขีดเส้น
กลางมันตรงนะ จ่อๆ เลย ซั่นนี่แหละ เลขมักตา อีกรอบหนึ่งครับ